ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดนะครับถุง ถุงการเพาะเมล็ดแบบปิดนะครับ อันนี้ก็กี่เดือนละ
หกเดือน
หกเดือนนะครับ อันนี้เป็นแอสโตนะครับ นี่ครับหกเดือน อันนี้คืออายุหกเดือนนะครับเพาะแบบปิด นะครับ อันนี้ที่สวนของเรานะครับ
อืม
มีหกเดือนทั้งหมดเลยครับ กลุ่มนี้
อืม
นี่ครับ แอสโตนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะเพาะแบบปิดกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่แกะดู นี่โอ้โห โตแล้วครับ อันนี้บางคนก็เริ่มที่จะเอาลงต่อเปเรสเกียนะครับ แต่ของเราก็ปล่อย นะครับ ให้มันเดินรากตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับ ที่นำไปกราฟเสร็จต่อเปเรสเกียนะครับ นี่อันนี้เราเปิด เปิดก็เพื่อจัดระเบียบของเขานะครับ ก็มาเช็คดูนะครับ โอ้โหมีหลายพันธุ์นะครับ มีหลายชนิดนะครับแอสโต พวกโรบิเวียยิมด่างอะไรเราก็มีครับนี่ครับ เราเพาะแบบปิดกันทั้งหมดเลย นะครับ ที่สวนของเรานะครับ ยินดีนะครับสำหรับผู้ที่อยากมาเยี่ยมชมนะครับ นี่ก็กำลังปรับปรุงหน้าร้านอยู่นะครับ อันนี้ก็มะพร้าวทะเลทราย นะครับ ของเราก็เป็น เป็นเมล็ดของเราเองนะครับ เป็นเมล็ดของเราเอง นี่หกเดือนนะครับ ก็จะไซส์นี้นะครับ สำหรับผู้ชมนะครับที่ ต้องการสอบถาม เกี่ยวกับ แคคตัสนะครับ ก็สอบถามทาง แชททาง inbox เข้ามาก็ได้นะครับ